สวัสดีทุกท่านครับ MRX99 สำหรับบ้านนก 2 ชั้นนะครับ ซึ่งเป็นชุดวัดอุณหภูมิและความชื้นอัตโนมัตินะครับ สั่งการพัดลมระบายอากาศและเครื่องพ่นหมอกสร้างความชื้นแบบอัตโนมัติสำหรับ 2 ชั้น ซึ่งทางร้านประกอบไปให้เสร็จบนตู้นี้นะครับ นี่เป็นหน้าจอแสดงผลของ MRX99 ทั้ง 2 ชุดนะครับ ด้านบนเป็นอุณหภูมินะครับ ด้านล่างก็จะเป็นความชื้นนะครับ จุดนี้เป็นจุดไฟแสดงผลการทำงานนะครับ มีปุ่ม Auto Off Run ให้เรียบร้อยทั้ง 2 ชุด ทั้ง 2 ชุดเนี่ยทำงานแยกอิสระกันแบบชั้นใครชั้นมันนะครับ สั่งการไม่พ่วงกันนะครับ ชั้นใดไม่ถึงก็ทำเฉพาะชั้นนั้น โดยใช้หัวเซ็นเซอร์สแตนเลสชุดนี้อย่างดีเลยนะครับ สายเซ็นเซอร์ยาว 25 เมตรทั้ง 2 ชุดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องสายจะไม่ถึงความยาวจะไม่ได้นะครับ ภายในเราประกอบมาให้แล้วเสร็จนะครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไปแค่เอาสายเซ็นเซอร์จ้ำเข้าไปในสล็อตตามที่กำหนดนะครับเนี่ยนะเสียบเข้าไปด้านหลังสีเขียวๆเนี่ยนะครับ ง่ายมากนะครับ ตรงแผงตัวนี้ก็จะมีไดอะแกรมบอกไว้เลยนะครับ ว่าสายไฟเข้าตรงไหนนะครับ ออกตรงไหนอะไรเงี้ย พัดลมใช้ตรงไหน พัดลมชั้นที่ 1 ตรงไหน พัดลมชั้นที่ 2 ตรงไหนนะครับ พ่นหมอกจุดไหนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งทุกจุดเนี่ยจะมี magnetic คอยควบคุมให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มอัตรากำลังการใช้ไฟฟ้าขึ้นมานะครับ มีเบรกเกอร์ มี timer นะครับ ซึ่ง timer นี่ช่วยในการที่จะสั่งการนะครับ ตั้งเวลาได้ว่าให้ชุดนี้ทำงานเฉพาะกลางวัน กลางคืนอาจจะไม่ต้องสั่งอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อให้นกนอนแบบสบายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีอุณหภูมิความชื้นชั้นไหนที่ไม่ได้นะครับ ก็จะสั่งการเฉพาะชั้นนั้นนะครับ ชั้น 1 ความชื้นไม่ถึงก็สั่งการเฉพาะชั้น 1 ชั้น 2 ไม่ทำอะไรเงี้ยนะครับ แยกอิสระชั้นใครชั้นมัน เพราะนั้นเหมาะมากสำหรับบ้านนกขนาด 2 ชั้นนะครับ ยกตู้นี้ตู้เดียวไปถึงวางปุ๊บเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปต่ออะไรให้ยุ่งยากอีกแล้วนะครับ เหมาะมากนะครับ ในการที่จะสร้างบรรยากาศภายในตึกนกให้ได้ตามที่นกต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอุณหภูมิและความชื้น โดยใช้ชุดนี้ในการสั่งการอัตโนมัตินะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้ตามที่อยู่ในคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ